สวัสดีครับผม สวัสดีอีกคลิปนะครับผม คลิปนี้นะครับจะมา สอนหรือว่าแนะนำนะครับ วิธีการ ทำสุ่มไก่นะครับ ผมสุ่มไก่นะครับ สุ่มไก่นะครับ ใช้ขังไก่นะครับ และก็ สามารถนะครับต่อยอดแล้วก็ไปทำเป็นอาชีพเสริมหรือว่า สร้างรายได้ได้นะครับ ผม นะครับ ติดตามดูในคลิปนี้นะครับ ดูจบ ทำได้เลยนะครับ ผมและสามารถเอาไป สร้างรายได้นะครับ สร้างรายได้ได้นะครับทำทำขายหรือว่าต่อยอดทำ สร้างรายได้นะครับ ผม เดี๋ยวไปติดตามชมคลิปได้เลยครับ ครับผม จากขั้นตอนแรกนะครับ หลังจากที่เราพาไปชมการเลือกไม้ผ่าไม้ตัดไม้แล้วก็ นี่นะครับ หลังจากที่เราผ่าไม้เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เนาะ หลังจากผ่าไม้เลาะไม้เหลาไม้มาแล้วนะครับ นี่ นี่นะครับ ไม้ตัวนี้เป็นไม้ตัวหลักนะครับ ตัวหลักนะครับ ตัวนี้เป็นตัวสานนะครับ ผม แล้วเราให้เรานะครับทำวงขึ้นมานะครับ วง เพื่อจะเข้าสู่ขั้นตอนที่สอง ในการนะครับจะ มาดูวิธีการขึ้นหัวสุ่มกันนะครับเนาะทีนี้จะจะจะขึ้นหัวสุ่มให้ดูนะครับ คือขั้นตอนที่สองนะครับ หลังจากที่เราเลาะไม้แล้วนะครับ คราวนี้ก็มาดูขั้นตอนที่สองก็คือการ การขึ้นหัวสุ่มนะครับ ผมครับตามมาชมเลยครับ การขึ้นหัวสุ่มนะครับ เราก็ วัดขนาดนะครับ ความยาวของไม้เนาะนี่ความยาวของไม้นะครับ เราก็แบ่งครึ่งแล้วเราก็เพื่อความสะดวกนะครับ เราก็แบ่งครึ่งกันอย่างนี้นะครับ นี่แบ่งครึ่งเนาะ นี่แบ่งครึ่งแล้วเราก็ตีวงนะครับนี่ตีวงรอบให้เป็นวงดีนะครับ เป็นวงกลมเลยนะครับผม จะได้วงเท่ากับ ขาไม้พอดีนะครับ ผม ครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ อ๋อข้อลืมครับลืมนี่นี่นี่วงนะครับ วงนี้เราใช้วงรอบนะครับ วงรอบนะครับ ความยาวถ้าเป็นเหล็กนะครับ เป็นเหล็กหรือเป็นลวดนะครับ ความยาวหกสิบนะครับ วงรอบเสร็จแล้วจะได้ความกว้างประมาณ สิบเก้า สิบเก้าเซนครึ่งนะครับสิบเก้าถึงยี่สิบเซนก็ได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ นะครับนี่ วัดวัดนะครับได้ประมาณความกว้างยี่สิบเก้าถึงยี่สิบเซนนะครับจะใช้หลักประมาณยี่สิบสี่ ถึงยี่สิบหกหลักนะครับ ครับพอได้วงมาแล้วนะครับเราก็มาดูขั้นตอนการขึ้นหัวสุ่มกันเลยนะครับผม จะขึ้นให้ดูเลยนะครับผม นี่ครับอันดับแรกเราก็ สอดเข้าไปเลยนะครับ หนึ่งตัวเนาะอ่าครับ เราก็สอดนะครับแล้วก็ดูนะครับนี่ที่เราขีดวงไว้เนาะ ให้หัวไม้ได้กับวงสองข้างนะครับเฉลี่ยให้เท่ากันเนาะตรงนี้ก็วงให้อยู่ตรงกลางนะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นให้ดูเลยนะครับผม อ่า หลังจากตัวที่หนึ่งเนาะแล้วก็ยัดไปเรื่อยๆนะครับ ทับกันไปนะครับผม ที่เราตีวงนี้เพื่อเพื่อความสะดวกในการดูระยะนะครับ ของความยาวของขานะครับพอเวลาวงแล้วจะได้เท่าๆกันนะครับผม นี่ครับกล้องซูมมาตรงนี้นะครับ เราก็จะยัดขี่กันไปเรื่อยๆนะครับอย่างนี้นะครับนี่ ขี่ซ้อนกันไปเรื่อยๆนะครับ ยัดไปเรื่อยนะครับเราจะเรียงไปเรื่อยๆนะครับ ทับกันไปเรื่อยๆนะครับ แล้วเราก็ดูระยะความห่างของเสาหลักตรงนี้นะครับให้ใกล้เคียงกันนะครับนี่เป็นช่องนะครับแล้วก็ให้ใกล้เคียงกันเนาะ ตรงวงกลมนี้เราก็เอาไว้ตรงจุดศูนย์กลางนะครับผม ครับผมขึ้นไปได้สักประมาณครึ่งวงนะครับ ครึ่งวงมันก็จะเริ่มมันจะเริ่มสวนทางกันเนาะนี่ มันจะเริ่มมีมันจะเริ่มสวนทางกันแล้วนะครับทีนี้นี่อย่างนี้นะครับมันจะมีทั้งบนทั้งล่างนะครับเริ่มสวนทางกันแล้วแล้วทีนี้เราก็จะล็อกไว้นะครับ ล็อกล็อกที่ในที่นี้หมายถึงการสานนะครับสานล็อกไว้เพื่อเพื่อไม่ให้เขา ดีดตัวออกมานะครับอย่างนี้คือเราจะเริ่มเริ่มล็อก ล็อกไล่ไปด้วยนะครับล็อกด้วยใส่ด้วยนะครับนี่ เราจะเริ่มล็อกนะครับ ตัว ครับพอขึ้น พอเสร็จแล้วนะครับผมนี่พอเราขึ้นหัวเสร็จแล้วนะครับรอบแล้วนะครับจะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับผม ครับนี่จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับนี่สานกันแล้วเรียบร้อยนะครับนี่สานไปหนึ่งต่อหนึ่งหนึ่งต่อหนึ่งหนึ่งต่อหนึ่งนะครับไล่ไปตัวไหนไม่ลงตัวเราก็ขยับเข้าช่องใหม่นะครับ แล้วเราก็มาดูตรงนี้อีกครับดูตรงหางนะครับนี่นี่ครับนี่ หางนะครับนี่ตรงไหนมันจะมียาวสั้นใช่ไหมครับนี่ที่มันไม่ตรงขีดที่เราวงไว้เนาะ เราก็ทำการ เคาะมานะครับโดยการใช้ค้อนหรือใช้ไม้นะครับแล้วก็เคาะมานะครับ เคาะให้เคาะให้เข้าไปนะครับ ตรงตรงเส้นรอบนะครับ ให้หัวเขาเท่ากันนะครับ ครับแล้วก็เคาะไล่เคาะนะครับ ไล่เคาะให้ตรงเส้นนะครับ ถ้าไม้ยาวมั่งสั้นมั่งเราก็เอาด้านเดียวนะครับ เป็นเกณฑ์นะครับ ผมเอาด้านเดียวเป็นเกณฑ์นะครับ แล้วไอหัวที่โผล่เราก็จะไล่ตัดออกทีหลังนะครับ เพราะว่า มันก็ไม่ได้ตรงเสมอไปนะครับ ไม่ได้ตรงเท่ากันเสมอไปทุกตัวนะครับ บางทีเราก็ ไปไล่ไล่ตัดนะครับ แล้ววงตัวนี้นะครับยี่สิบเซนนะครับ ตัวไหนถ้าเรายังดูว่ามันยังห่างอยู่นะครับ ให้เราใช้ค้อนนะครับ เคาะไล่นะครับ นี่ครับไล่ เคาะไล่จัดนะครับ นี่ให้เขาได้ระดับกันนะครับ จะได้สวยๆเป็นวงสวยๆนะครับ อย่างนี้นะครับ อย่างนี้นะครับ แล้วก็ไล่นะครับ ให้มันเป็นวง สวยๆเนาะ ครับเสร็จแล้ว ครับพอได้ดูดูหลักความยาวเท่ากันนะครับ เราก็เริ่มการ สานนะครับนี่สานเลยครับ หนึ่งตัวหนึ่งนะครับบนกับล่างนะครับ บนกับล่างนะครับนี่ ตัวนี้บนนะครับ นี่ตัวนี้ล่างนะครับ บนนะครับ บนลงไปหาล่างนะครับ ครับจะออกมาหน้าตาแบบนี้นะครับ เราไล่ไปเรื่อยๆนะครับ ผม บนล่างบนล่างนะครับ ไล่ไปนะครับ โอเค ครับ หลังจากขึ้นหัวเสร็จแล้วนะครับนี่ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ ผม นะครับผมขั้นตอนต่อไปจะพากันจะพาจะพามาดูวิธีการ สานตัวแรกนะครับ รอบแรกนะครับ ตัวที่เราใช้สานนะครับ เราจะเป็นตัวกลมๆนะครับตัวกลมนะครับ เราเหลาไม้ให้กลมนะครับ นี่ เป็นตัวกลมนะครับ ตัวแรกนะครับ เราใช้สานตัวแรกนะครับ รอบเลยนะครับผม ใส่เข้าไปข้างในเลยนะครับ ตัวแรกนะครับ ตัวแรกนะครับ นี่ถ้าอย่างนี้ถ้าเราดึงมาอย่างนี้มันจะกระดกขึ้นนะครับให้เคล็ดลับให้เราเอาตัวนี้กดล็อกไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราค่อยเอาออกทีหลังเนาะ ให้เราล็อกกันไว้อย่างนี้นะครับกัน กันการคืนตัวนะครับล็อกไว้ก่อน ไว้นะครับ แล้วก็สานเลยนะครับ ให้รอบให้นะครับ พื้นที่ก็จะเกะกะเกะกะหน่อยนะครับ พื้นที่นะครับหน้า ข้างๆกับท่อมบ้านสวนเนาะ ตัวนี้ถ้าเราสานแล้วเราจะมันจะแน่นเลยนะครับ ทีนี้ จะทำจะแต่งอะไรไม่ได้เลยนะครับ ตัวนี้เราก็จัดด้วยครับจัดให้ดูนะครับ ความสม่ำเสมอนะครับ ให้มันสวยงามนะครับ ตามที่เราต้องการนะครับ นี่ครับให้มันดูใกล้เคียงกลมกลืนกันนะครับ เพราะถ้าเราล็อกตัวนี้แล้วจะขยับไม่ได้นะครับ พอมาถึงตัวที่เราล็อกไว้เนาะ มันหลุดแล้วก็คลายคลายออกนะครับ ทีนี้เราก็คลายออกเนาะ คลายออกเพื่อเราจะรอบให้สุดตัวไม้นะครับ เรารอบไปเลยครับสองชั้นสามชั้นเราไม่ต้องเสียดายนะครับ เพื่อความแข็งแรงเนาะ เรารอบไปเลยนะครับ ทีนี้ก็จะไม่หลุดนะครับเขาจะไม่หลุดครับเราล็อกไปเลยรอบไปเลย พอพอใส่ไม้ตัวนี้รอบเสร็จนะครับเราก็จะล็อก ล็อกด้วยการสานเหมือนเดิมนะครับ นี่เราก็จะเริ่มล็อกนะครับวิธีการล็อก ทีนี้นะครับ เราล็อกยังไงใช่ไหมครับนี่ครับวิธีการล็อกเราก็ไล่นะครับบนล่างเหมือนเดิมนะครับนี่นี่ตัวบนนะครับนี่ตัวบนนี่ตัวล่างเนาะ นี่บนล่างนะครับแล้วก็ดึงตัวล่างขึ้นมานะครับ ดึงตัวล่างขึ้นมาขี่กันกับตัวบนเนาะ ครับทุกตัวนะครับ แล้วเราก็จัดช่องนะครับนี่ให้สม่ำเสมอกันเนาะ บนล่างบนล่างนะครับเขาจะอยู่ตรงตำแหน่งของเขาพอดีนะครับ ครับแล้วเราก็ไล่ไปแบบนี้แหละครับบนล่างบนล่างไล่ไปจนหลังจากที่เราใส่แล้วแล้วเนาะทีนี้เราก็มาจัดนะครับ จัดไล่จัดไล่ข้อนะครับเพื่อเราจะใส่ตัวที่สองนะครับ ตัวที่สองต่อไปเนาะ ตัวนี้เราก็ไล่เคาะแล้วก็ดูว่า ตรงไหนใกล้เคียงกันไหมตรงไหนสวยไม่สวยเรา balance กันแล้วเป็นช่องตามที่ เราอยากได้นะครับสวยงามนะครับสม่ำเสมอกันแล้วเราก็จะใส่ ตัวที่สองนะครับใส่ตัวกลมเหมือนเดิมนะครับ ตัวกลมเหมือนเดิมเนาะ ครับตัวกลมเหมือนเดิมนะครับ รอบที่สองนะครับเป็นตัวกลมเหมือนเดิม ทีนี้เมื่อกี้เราใส่ฝั่งนี้นะครับทีนี้เราก็ใส่เพื่อความแข็งแรงเราก็จะใส่ให้มันตรงข้ามกันนะครับ กับกับตัวแรก วิธีการใส่เหมือนเดิมนะครับ ถ้าเขาใส่เข้าไปแล้วเขากระโดดออกมาเราก็ล็อกไว้เนาะ ครับนี่เราใส่มาอย่างนี้เนาะ เรากลัวเขาเขาดูดออกนะครับทีนี้เราเราก็เอาตัวนี้บนล่างมาคัดล็อกไว้อย่างนี้นะครับเพื่อไม่ให้เขากระดกออกไปอย่างนี้นะครับ แล้วทีนี้เราก็ไล่เลยครับทีนี้ ไล่เหมือนเดิมครับเหมือนเหมือนเหมือนขั้นตอนตัวเมื่อกี้ครับเหมือนตัวแรกนะครับ เราก็ไล่ให้ได้ระยะนะครับเรามองดูระยะนะครับนี่ให้ได้ใกล้เคียงกันนะครับจะ มันจะสวยงามนะครับเพื่อความสวยงาม ครับ หลังจากเสร็จขั้นตอน หนึ่งสองสามแล้วนะครับทีนี้มาถึงขั้นตอนการจะขึ้นรูปนะครับนี่ ขึ้นรูปนะครับ การขึ้นรูปนะครับเคล็ดลับของผมนะครับง่ายๆนะครับง่ายมากนะครับ เดี๋ยวจะวางตัวนี้ไว้ก่อนเนาะ ให้เราหานะครับหาพิมพ์มานะครับแม่พิมพ์ แม่พิมพ์ก็คือโครงเหล็กหรือสุ่มเก่าหรืออะไรก็ได้นะครับ ตามขนาดที่เราต้องการนะครับที่เราจะต้องการที่จะทำสุ่มนะครับ แต่ผมใช้สุ่มเก่าเลยครับสุ่มเก่าสุ่มพังนี่ และเคล็ดลับอีกอย่างนะครับอยากให้สุ่มออกมาสวยงามนะครับนี่ครับจานนะครับ จานเราจะใช้รองหัวสุ่มตรงนี้นะครับนี่ครับมาดูตัวนี้ครับ ตัวที่ผมเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆนะครับนี่ตัวนี้นะครับถ้าเราต้องการให้ หลังสุ่มมาแบนเรียบสวยงามแบบนี้นะครับให้เราเอาจานรองไว้ข้างล่างนะครับ รองไว้ข้างล่างแบบนี้นะครับ ข้างล่างนะครับ ก่อนที่เราจะนำสุ่มลงไปขึ้นรูปนะครับ ให้เรานำสุ่มมาวางไว้อย่างนี้เลยนะครับผม อันนี้ผมทำไว้ได้แล้วนะครับขึ้นรูปนะครับแล้วก็ใช้นะครับตัวนี้นะครับผม นี่นะครับครับครับง่ายๆครับนี่ครับ ยางรถยนต์นะครับนี่ครับ ยางรถยนต์นะครับ เราจะวาง เราจะวางกดลงไปเลยนะครับผม ไม่ต้องกลัวหักนะครับนี่ วางกดลงไปเลยนะครับผมเพื่อขึ้นรูปนะครับ ดูให้ได้ตรงกลางนะครับเราขยับให้ได้ตรงกลางนะครับ ตรงกลางแล้วเราก็กดลงไปเลยครับผมกดลงไปเลยครับเพื่อขึ้นรูปนะครับ ตรงกับจานรองนะครับ นี่นะครับจานรองไว้แบบนี้นะครับ เพื่อให้ได้ความสวยงามนะครับ ของ ของหัวสุ่มนะครับ ถ้าเราไม่ลองอย่างนี้นะครับสุ่มออกจะออกมาหัวจะแหลมนะครับจะไม่สวยนะครับ ตามที่ผมเคยทำมาแล้วนะครับผม นะครับขั้นตอนต่อไปเราจะเข้าไปข้างในเลยนะครับ เข้าไปนั่งข้างในเลยนะครับ เข้าไปนั่งสานข้างในเลยนะครับเอาอันนี้ออกได้ครับทีนี้ เราจะเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนเป็นตัวเล็กนะครับ เรียกว่าไม่แข็ง กับ ตัวที่จะขึ้นเราก็ใช้ตัวกลมเหมือนเดิมนะครับ จะบิดจะเบี้ยวไปนิดหน่อยช่างมันนะครับไม่เป็นไรนะครับผมเดี๋ยวเวลาเราขึ้นเสร็จเดี๋ยวเขาจะคืนรูปเองนะครับ เราจะเข้าไปนั่งข้างในเลยนะครับ นะครับเราจะนั่งข้างในเลยนะครับนั่งข้างในแบบนี้เลยนะครับ ครับแล้วเราก็ไล่นะครับ ไล่ไม้นะครับแล้วก็จะดัดตัดไม้นิดนึงนะครับไล่ไม้ให้ขึ้นตามรูปนะครับ แบบนี้นะครับเพื่อนๆ ครับแบบนี้นะครับเพื่อนๆนะครับ เพื่อให้ได้ออกมาสวยงามตามที่เรา จินตนาการไว้นะครับเพื่อนๆ แบบนี้นะครับเราจะหยิบเหยียบขยมลงเลยนะครับเราไม่ต้องกลัวมันพังนะครับ เพื่อนๆครับ นี่นะครับเราจะทำการสานนะครับ เหยียบลงให้เท่าๆกันนะครับแล้วเราก็จะดัดตัดช่วยเขานิดนึงนะครับ นี่จะทำยากนิดนึงนะครับเพราะว่าไม้มันแห้งแล้วนะครับนี่ ผมเหลาไว้นานแล้วนะครับแต่ว่าผมไม่ได้ทำสักทีนะครับ มัวแต่ทำอย่างอื่นอยู่เนาะ ทีนี้นะครับมาดูวิธีการสานนะครับ ใช้ถูกกลมเหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆครับ ทีนี้เราก็สานนะครับไขว้เลยครับตัวนี้ ไขว้ตามหนึ่งต่อหนึ่งนะครับ หนึ่งหนึ่งเหมือนเดิมเนาะ ตัวนี้เราก็จับมานะครับให้มันไขว้กันนะครับ เราจะใส่ไปประมาณ สองสาม ตัวนะครับเพื่อให้เขาคงรูปนะครับแล้วเราก็จะทำการถอดออกนะครับ ครับหลังจากที่เรา ได้นำหัวสุ่มเข้าในพิมพ์นะครับนี่ครับ เราก็จะสาน ขึ้นรูปนะครับประมาณ ประมาณสามรอบนะครับสองถึงสามรอบนะครับ แล้วเราก็จะทำการนำออกจาก พิมพ์นะครับ จากแม่พิมพ์หรือแม่แบบนะครับผม เดี๋ยวจะนำออกให้ดูนะครับ ก็จะออกมาตามรูปแบบคล้ายๆกันกับแม่พิมพ์เลยนะครับ นี่ครับผม ครับเมื่อเราได้นำออกจากแม่พิมพ์แล้วนะครับเขาจะเป็นรูปเป็นร่าง สวยงามตามแม่พิมพ์เลยนะครับผม ครับแล้วทีนี้ขั้นตอนต่อไปนะครับนี่ครับให้ดู นะครับ นี่เกิดจากเอา เอาจานหรือเอา ถ้วยนะครับหรืออะไรก็ใช่ที่เป็นนูนๆนะครับมารองหัวสุ่มไว้นะครับมันจะทำให้ หลังสุ่มนะครับแบนแบนเรียบนะครับสวยงามนะครับ แล้วขั้นตอนต่อไปนะครับเมื่อเรานำออกจากแม่พิมพ์แล้วเนาะ ครับเราก็จะทำการสานนะครับ สานขึ้นไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็เราก็จะเริ่ม จัดช่อง จัดช่องจัดตานะครับความห่างเพื่อ ให้ระยะตามที่เราต้องการนะครับแล้วเราก็จะสานไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะเสร็จนะครับ จนกว่าจะเสร็จหรือว่าจนกว่าจะถึงความยาวที่เราต้องการนะครับ แล้วต่อไปนะครับเราก็จะเปลี่ยนแล้วนะครับ เปลี่ยนเป็นเส้นแบนนะครับนี่ครับเส้นแบนนะครับทำการสานนะครับ นะครับแล้วก็เคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งนะครับ ปลายด้านหนึ่งนะครับจะเอาไว้หนานะครับเป็นด้านแข็งนะครับแล้วอีกด้านหนึ่งเราก็จะเอาออกไว้ บางๆนะครับเพื่อทำการซ้อนกันตรงตรงข้อต่อแบบนี้นะครับ ครับเพื่อจะทำการซ้อนกันนะครับ ปลายด้านหนึ่งบางปลายด้านหนึ่งหนานะครับเพื่อจะไว้ทำการซ้อนกันนะครับผม ครับต่อไปทีนี้เราก็จะสาน เพื่อจัดรูปเลยนะครับทีนี้ สานไปเรื่อยๆนะครับ ทีนี้ก็จะง่ายมากครับทีนี้มีแต่สานสานขึ้นรูปนะครับจัดรูปจัดช่องนะครับเพื่อให้ช่องเท่ากันนะครับเพื่อความสวยงาม นี่ครับจะทำง่ายมากนะครับนี่ขั้นตอนนี้ หลังจากที่ขึ้นหัวขึ้นอะไรมาแล้วนี่ครับเราต้องการช่องเล็กช่องใหญ่เราก็ จัดเอาตาม จัดเอาเลือกเอานะครับตามขนาดที่เราต้องการนะครับตามที่ วัสดุที่เรามีนะครับถ้ามีเรามีไม้เยอะ เราอยากได้ตาทีๆช่องเล็กๆเพื่อขังลูกไก่เราก็ทำรูเล็กๆนะครับ หรือเราจะทำช่องห่างๆเพื่อเอาไว้ ขังไก่หนุ่มตากแดดก็แล้วแต่ความพึงพอใจของเรานะครับ นี่นะครับเราก็จะสานไปเรื่อยๆเลยครับทีนี้ ไม่นานครับแป๊บเดียวก็เสร็จครับนี่ครับผม สามารถเอาไปต่อยอดนะครับ ทำเป็นอาชีพนะครับทำเป็นอาชีพนะครับ หรืออาชีพเสริมสร้างรายได้ได้นะครับ ครับ นี่ก็มาถึงตอนท้ายๆแล้วนะครับ ผมนี่จะจะจบแล้วนะครับนี่ นี่ก็ถือว่าเสร็จแล้วนะครับ ผมเสร็จเรียบร้อยนะครับเหลือแค่ เก็บงานนิดหน่อยนะครับ ก็คือ ตรงเสาเขาเนาะบางตัวเขาอาจจะยาวบางตัวเขาอาจจะสั้นนะครับ นี่ครับอย่างตัวนี้เนาะนี่ เราก็ไล่ตัดออกนะครับ ผมไม่ต้องซีเรียสนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ เราก็ไล่ตัดออกนะครับ นี่ครับ วิธีการตัดก็ง่ายมากนะครับเดี๋ยวจะตัดให้ดูสักตัวสองตัวนะครับ วิธีการตัดเนาะเราก็หาไม้มารองอย่างนี้นะครับ หรือถ้าหรือหรือจะให้สะดวกนะครับ ถ้าท่านใดมี ครีมตัดหรือว่ากรรไกรก็สามารถตัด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 ไปได้ไปได้เลยนะครับ แต่ว่าของผมผมใช้มีดนะครับนี่เอามีดรองนี้เอาไม้รองแล้วก็ ตัดเลยนะครับ ไม่ได้ยุ่งยากนะครับ นี่นะครับ ตัดไปเลยนะครับ เราก็ตัดให้มันใกล้เคียงกันเนาะ นะครับ ประมาณนี้เนาะ แล้วก็ครับหลังหลังจากที่ได้ชมคลิปไปแล้วนะครับ ผม หวังว่าเพื่อนๆพี่ๆนะนะหรือว่าเพื่อนๆท่านใดนะครับแฟนๆท่านใดที่ติดตามนะครับ หวังว่าคงจะมีประโยชน์และสาระและนำไปต่อยอดนะครับ ผมเพื่อ ทำ ทำเพื่อขายหรือว่าใช้เองหรือว่าต่อยอดเพื่อเสริมได้รายได้นะครับ หรือว่าเพื่อนๆท่านใดนะครับ ที่สงสัยนะครับ ในข้อไหนหรือว่าไม่เข้าใจข้อไหนนะครับ ผมคอมเมนต์อย่าลืมคอมเมนต์ มาถามได้นะครับผม ผมยินดีให้คำตอบทุกคำตอบนะครับสำหรับท่านใดที่สงสัยนะครับ ผมคลิปนี้หวังว่าจะมี หวังว่าจะให้ความรู้เนาะให้ความรู้และ สาระดีๆกับทุกท่านนะครับคลิปนี้ขอฝากไว้แค่นี้นะครับ ผมสวัสดีครับฝากติดตามคลิปหน้านะครับเดี๋ยวจะหาคลิปสาระดีๆมานำเสนอให้เพื่อนๆพี่ๆแฟนๆที่ติดตามได้ชมกันอีกนะครับผมสวัสดีครับ